สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวแป๋มกะมีอ่าน้ำดื่มเครื่องดื่มมาฝากค่ะ เครื่องดื่มที่ว่าก็คือชาเขียวนะคะ ชาเขียวพร้อมกับไข่มุกชาเขียวนะคะ หรือที่บ้านเราเรียกว่าไข่มุกชาเขียวนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นของคนไต้หวันทำนะคะ วันนี้ก็อ่าอยากดื่มนะคะ ก็เลยแวะซื้อนะคะ ไม่ได้ได้มาแค่ชาเขียวนะคะ วันนี้ได้มาสองรสชาติเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้มารสเผือกด้วยทาโร่นั่นเองนะคะ ก็ซื้อมาทั้งสองรสชาติเพราะว่าอยากจะดื่มนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากๆ เป็นร้านของไต้หวันนะคะ ผู้คนยืนเรียงแถวเยอะแยะมากมายแล้วก็นานมาก วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ได้เร็วที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสาวแปมด้วยนะคะ วันนี้มารีวิวเครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็แวะไปที่เมืองฮันโนเวอร์หรือเมืองใหญ่ๆได้เลยนะคะ มีให้ทานทั่วไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบายนะคะ